สวัสดีค่ะทุกๆคน มาดูไพ่เล่าเรื่องวันนี้กันค่ะ วันนี้มาดึกนิดนึงนะ ช่วงนี้อาจจะดึกหน่อยนะคะ แม่หมอติดเคส ดูดวงส่วนตัวกันด้วยนะ ค่ะ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าเนาะ ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงเรื่องราวที่คุณอยากรู้อยากทราบคนที่มีประเด็นอะไรกับคุณดีๆนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เป็นเพื่อนกันในช่องของแม่หมอนะคะ อยู่ด้วยกันไปแบบนี้นะ ตั้งจิตอธิษฐานค่ะ ขอให้ใช่และตรงนะคะ คนคนนี้เวลานี้นะ แม่หมอว่าเขาอะเป็นคนที่ทำอะไรมีความละเอียดรอบคอบนะ คนคนนี้ช่างคิดช่างทบทวนช่างไต่ตรอง ละเอียดรอบคอบในทุกๆเรื่อง ถ้าในอดีตเขาไม่เคยสนใจอะไร ตอนนี้ก็บอกได้ว่าค่อนข้างที่จะใส่ใจ แล้วก็โฟกัสกับทุกๆเรื่อง การที่เขาเปิดกระดานชนวนอ่านอาจจะหมายถึงการทบทวนเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาก็ได้นะ ถ้าเป็นคนเก่าๆในความสัมพันธ์กับคุณนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ในกรณีนี้ ก็อาจจะหมายถึงว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบนะ ในเวลานี้ ราชาถือถ้วยเป็นคนที่ประสบความสำเร็จและมีความมั่นคงในชีวิตแล้วนะคะ คือเขาเองนะ เดี๋ยวดูไพ่ขยายต่อไปเรื่อยๆนะคะ อ่า ตอนนี้คนคนนี้นะ แม่หมอมองว่าเขาน่าจะประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะ สามถ้วยเกิดขึ้นมันไพ่แห่งการที่บ่งบอกว่าการเฉลิมฉลอง เพราะฉะนั้นคนคนนี้อาจจะเหมือนกับว่าเวลาเนี้ยชีวิตเขาน่าจะประสบความสำเร็จในเรื่องหนึ่งเรื่องใดแล้วนะ อาจจะหมายถึงเรื่องการงานก็ได้ งานที่รับทำมาประสบความสำเร็จก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่มันเป็นลักษณะของการห่างกันไปนะ ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเขามีการไต่ตัวไต่ตรอง มีการคิดทบทวนอะไรแบบนี้ แล้วก็เหมือนกับคิดทบทวนไม่พอเหมือนมีการตกผลึกละ และในการตกผลึกทางความคิดนั้นมันเป็นในทิศทางที่ดี เพราะว่าไพ่สามถ้วยเกิดขึ้นมันเป็นไพ่เฉลิมฉลองใช่ไหม แปลว่าการคิดทบทวนนั้นอาจจะเป็นแนวทางที่เหมือนกับว่าเขาจะมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณก็เป็นไปได้นะ ส่วนคุณเหรอ the empress ไม่มีอะไรสูงไปกว่า the empress ละในสายตาที่คนคนนี้เขามองคุณนะ เขามองว่าคุณน่ะเหนือกว่าทุกๆคนเลยที่เคยผ่านมาในชีวิตของเขา คุณเป็นคนที่มีความรักใครรักจริงรักอย่างไม่มีเงื่อนไขแล้วก็ดูแลได้ดี ดูแลทั้งตัวเขาดูแลทั้งคนรอบข้างเขาอะไรแบบนี้นะ มันเป็นคนที่มีความอบอุ่นและเรียกได้ว่ามีทั้งความเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นเหมือนแม่อะไรเงี้ยด้วยความใส่ใจด้วยอะไรเงี้ย อันนี้คือทิศทางที่เขามองคุณนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์เก่าๆที่คุณมาถามถึงก็ได้นะ ที่เหมือนกับในอดีตเขาอาจจะไม่ได้ใส่ใจคุณมากมายอ่ะ เพราะมันมีไพ่ของการตึกตองเกิดขึ้นน่ะ แปลว่าคนคนนี้เริ่ม ถ้าเป็นความสัมพันธ์เก่าๆในชีวิตคุณที่เคยผ่านมาก็เหมือนกับเขาเริ่มมีการคิดทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วเหมือนเพิ่งรู้ก็ได้ว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่อาจจะดีที่สุดในชีวิตของเขาที่เคยผ่านมาคุณอาจจะเป็น backup ให้เขามาตลอดโดยที่เขาอาจจะคิดไม่ถึงว่าตัวตลอดเวลาที่ผ่านมาถ้าเกิดเขาเคยลำบากก็เหมือนกับเคยมีคุณคอย support คอยสนับสนุนอยู่ในทิศทางห่างๆอยู่ทางหลังบ้านความหมายอย่างเงี้ยแต่เขาเองอาจจะคิดไม่ได้ในช่วงเวลานึงก็เป็นไปได้ไพ่สามถ้วยที่ปรากฏขึ้นเป็นไพ่เฉลิมฉลองเป็นไพ่ชัยโยก็เหมือนกับว่าเวลานี้เขาน่าจะคิดได้ตระหนักได้รับรู้แล้วอะไรอย่างนี้แต่ตอนนี้ตัวคุณเนี่ยย้ายโฟกัสค่ะคุณโฟกัสในชีวิตตัวเองคุณดีกว่าเยอะเลยโฟกัสพัฒนาฝีมือตัวเองในด้านการทำงานการหาเงินการที่ไปโฟกัสกับสิ่งที่คุณกำลังชื่นชอบอยู่ก็ได้นะในเวลานี้ในยามว่างคุณไม่ได้ไปโฟกัสที่ตัวบุคคลแล้วคุณไม่ได้ไปโฟกัสที่เขาอะไรอย่างเงี้ยตามแบบพลังงานของ the empress นะคะค่อนข้างที่จะมองโลกในแง่ดีนะตอนนี้เหรอคนคนนี้นะถ้าเป็นคนในอดีตที่เคยปิดกั้นการสื่อสารกันไปเวลานี้แม่หมอเห็นว่าเขาแอบมองคุณนะแอบมองคุณอยู่ห่างๆแล้วก็ในการแอบมองเนี่ยมันเป็นการที่มองและมีการครุ่นคิดอาจจะเป็นการครุ่นคิดว่าคุณมีใครเข้ามาในชีวิตแล้วหรือยังอะไรแบบนี้หรือเขาควรจะต้องทำยังไงดีที่อ่าให้ได้มีโอกาสคุยกับคุณอีกครั้งอ่ะคนคนนี้อยากเข้าหาคุณนะแต่ไม่กล้านะคะอาจจะเป็นความละอายใจก็ได้ที่ในอดีตคนคนนี้เขาอาจจะทำอะไรที่ไม่ดีหรือไม่ได้สนใจคุณเลยนะเนี่ยมันเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าในอดีตเขามีปัญหาล้อมตัวเขามากมายเหมือนโดนปิดกั้นปิดกั้นปัญหาของเขานี่แหละเป็นตัวที่ปิดกั้นเขาจากคุณก็เป็นไปได้เหมือนโดนปิดหูปิดตาเขาไม่เคยรับรู้อะไรที่มันเป็นความจริงก็เป็นไปได้นะหรืออาจอีกความหมายหนึ่งคืออาจจะมีใครที่อยู่รอบตัวเขาที่เป็นพลังงานที่ปิดกั้นระหว่างคุณกับเขาอ่ะก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีในช่วงเวลาหนึ่งที่พวกคุณห่างกันออกไปหรือบางเคสนะอาจจะตัดจบกันไปเลยก็ได้เพราะว่าเขายังมองไม่เห็นความจริงอะไรนะมองไม่เห็นความจริงอะไรแล้วก็คืออาจจะเคยด่วนตัดสินใจคุณไปในอดีตอ่ะคุณเป็น the empress อ่ะแต่ตอนนั้นเขาไม่ได้มองว่าคุณเป็น the empress ของเขาอ่ะคือคนที่เป็นแต่พลังงานลับอย่างเดียวนะในอดีตอ่ะเขาอ่ะเคยเหมือนกับว่าเคยวางมือจากคุณเคยหายไปจากชีวิตคุณแบบงงๆก็ได้อาจจะเหมือนกับมีความสัมพันธ์เก่าที่อยู่ในชีวิตของเขาไหมที่มัดเขาไว้แบบเนี้ยไม่ให้เขาเข้ามาในทิศทางชีวิตของคุณได้เลยอะประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นน่ะทิศทางที่แม่หมอเห็นคือมันเป็นทิศทางของคนที่ เริ่มจะตื่นรู้ เขาอาจจะเป็นคนที่หูเบาก็ได้นะ เชื่อฟัง คนเก่าๆในความสัมพันธ์เก่าๆมากกว่าคุณก็เป็นไปได้ ความสัมพันธ์นี้มันเหมือนกับการโดนเป่าหูปิดหูปิดตา ล้อมตัวเขาไว้หมดไม่สามารถมาหาคุณได้ เขาอาจจะเคยตัดสินคุณไปในทิศทางที่ไม่ดีในอดีต แต่ตอนนี้รู้แล้วตื่นรู้แล้วนะคะ มีการรู้สึกอยากวนกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้ง แต่ก็ยังมีความละอายใจอยู่ เนี่ยดูจากไพ่เก้าไม้เท้าที่เกิดขึ้นยังแอบมองคุณอยู่เห็นไหมมองแล้วคุณคิด แต่ไม่รู้จะทำยังไง ให้ได้กลับมาคุยกับคุณเนี่ย จริงๆการกลับมาคุยกับคุณน่ะนิดเดียว ง่ายนิดเดียวเลย เพราะว่าคุณเป็นพลังงานแบบ the empress เพราะฉะนั้นพลังงานวันนี้คุณไม่ได้เป็นพลังงานแห่งการที่จองเวรจองจำอะไรเขาอะแต่คุณหลุดพ้น คุณไม่อยากพูดถึงมันคุณหลุดพ้นจากตรงจุดนั้นไปแล้วไง แต่คือ การที่จริงๆเขาจะคุยกับคุณง่ายนิดเดียวเอง ก็คือก็แค่ตรงไปตรงมาคุยกับคุณที่เป็นพลังงานแบบวันนี้นะ คุณก็คุยด้วยแล้ว อืม แต่ว่าการคุยด้วยไม่ได้แปลว่าจะต้องหวนกลับไปนะ ในลักษณะอย่างนั้นอ่าแต่เขาคุยกับคุณ คุณก็คุยด้วยแล้วประมาณอย่างเงี้ย แต่เขาอะ ยังไม่กล้าเข้าหาคุณนะคะ อาจจะคุณนิ่งๆไปด้วยเขาเดาใจคุณไม่ถูก ความละอายใจก็ด้วยนะ คนคนนี้ในอดีตอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้ที่ค่อนข้างมากพอสมควร เพราะฉะนั้นพอถึงจุดหนึ่งที่เขารู้ตัว เกิดการตื่นรู้และอยากจะวนกลับมาในพลังงานชีวิตของคุณอีกครั้งอาจจะเริ่มคิดเยอะค่ะ มันต้องลดอีโก้ตัวเขาลงมาเพื่อที่จะคุยอ่ะ เพราะฉะนั้นน่ะความยากมันอยู่ตรงนี้แหละ อยู่ที่ตัวของแต่ละบุคคลนี่แหละนะ ว่าเขาจะ มาคุยกับคุณได้ยังไงประมาณนี้นะคะ เขาถืออีโก้อยู่นะ มันเป็นผลพวงจากการที่เขาเองมีตัวเลือกมากในอดีตนะคะ เจ็ดถ้วยเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ เขาเป็นคนที่คบคนหลากหลายนะ แล้วก็คบคนเป็นทางเลือก คุณก็อาจจะเป็นหนึ่งในทางผ่านทางเลือกของเขาที่เขาไม่ได้จริงจังกับคุณน่ะในอดีต แต่คุณรักเขาเหลือเกิน คุณดีกับเขาทุกอย่าง แต่เขาก็ยังคิดไม่ได้ เพราะเขามีอยู่หลายตัวเลือกไง เขาเลยไม่เห็นว่าคุณเป็น the empress จนกระทั่งเนี่ยมันมีการห่างกันตัดจบกันเนี่ย ตอนนี้คุณเลยรู้สึกว่าคุณหลุดพ้นแล้ว คุณรู้สึกหลุดพ้นจริงๆนะ จากคนคนนี้คุณไม่จองเวรไม่จองกรรม แต่คุณหลุดพ้น คุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองแล้วอะ คนคนนี้กลับรู้สึกเสียดายคุณมากมาก อยากกลับมาในชีวิตของคุณแต่ก็รู้สึกละอาย ได้แต่แอบมองนะ เขาบอกว่าตัวของเขามีความขัดแย้งเยอะค่ะในอดีตนะคะ ห้าไม้เท้าเกิดขึ้นมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นในหน้าที่การงาน หรืออาจจะขัดแย้งกันจากไอ้คนที่เขาเรียกรถไฟชนกันนะเพื่อนเห็นปะ เพราะเจ็ดถ้วยเกิดขึ้นคือคนที่คบคนหลากหลายในความสัมพันธ์ แปลว่ามันอาจจะเคยมีประเด็นรถไฟชนกันในอดีตก็ได้แล้วคุณเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่อาจจะโดนติดร่างแห ที่เขาเอาเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขาอะไรแบบเนี้ย มันเลยเกิดการที่เหินห่างตัดจบกันไปอะค่ะ แต่คุณหลุดพ้นจริงๆเนี่ยคุณชิลมากเลยอะตอนเนี้ย อืม แต่กลายเป็นว่าพลังงานของเขาสิเริ่มร้อนรน อยากกลับมาทวงคุณคืนอะไรแบบเนี้ย คุณอยู่ได้ด้วยพื้นที่ของตัวคุณเองและในขณะเดียวกันตอนนี้คุณปิดใจแล้วค่ะนะ คุณปิดกั้นตัวเองคุณมีความรู้สึกเหมือนกับคุณอยู่ได้ในพื้นที่ของตัวเองแล้วคนคนนี้มันเป็นลักษณะที่ เขาอยู่ในชีวิตของคุณแล้วเขาสร้างความ เสียใจสร้างความทุกข์ร้อนใจให้คุณน่ะเพราะฉะนั้นพลังงานของคุณในวันนี้นะ คุณ คุณรู้สึกว่า คุณอยู่แบบนี้คุณก็มีความสุขนะอันนี้คือทิศทางของคุณเนี่ย คุณไม่ต้องเจ็บปวดไม่ต้องอะไรอีกเหมือนเดิมคุณเป็น the empress อยู่แล้วเนี่ยเพราะยังไงอ่ะคุณอยู่เฉยๆก็มีคนเข้าหาคุณอยู่ดีโดยไม่จำเป็นต้องเป็นคนนี้พลังงานคุณจึงค่อนข้างนิ่งนะคะเป็นพลังงานของคนที่มีความสุขแล้วอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้ว ไม่มีเรื่องกระวนกระวายเลยแต่พลังงานของเขาจะดิ้นเห็นไหม มันเกิดจากการที่เขาเพิ่งตื่นรู้จากการที่ เขาเกิดกระทำอะไรไม่ดีไว้ในอดีตนั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ เทพคติกันนะเทพคติจะเล่าเรื่องราวว่ายังไงนะคะ พระพรหม เขารู้สึกว่าเขาเป็นผู้รับจากคุณอยู่ฝ่ายเดียวเลยแล้วในอดีตคุณทุ่มเทเขามากๆ เขาไม่เคยตอบแทนอะไรคุณเลย ตอนนี้กลับรู้สึกว่า ถ้าเขานะได้วนกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้งเขาอยากเป็นผู้ให้คุณบ้างจังเลยอะ มีการตื่นรู้นะเทพพระพุทธเกิดขึ้น มีการตื่นรู้ในพื้นที่ของตัวเองในชีวิตของตัวเองเกิดการตระหนักรู้ได้ด้วยตัวเองเป็นด้วยเหรอเนี่ย นะเกิดการตื่นรู้ได้ด้วยตัวเองนะจ๊ะ แล้วไงต่อ เทพพระพุทธคือการเจรจาสื่อสารนะเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดการตื่นรู้แม่หมอเห็นว่าเดี๋ยวคนคนนี้จะหาช่องทางที่เข้ามาติดต่อสื่อสารกับคุณเนี่ยคือเจรจาอยากขอคืนดีอยากขอโทษอะไรแบบนี้นะ มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาติดค้างคุณการที่เขาอยากจะกลับมาเจรจากับคุณเขามีความรู้สึกเขาทำคุณไว้เยอะอะ แล้วเขารู้สึกว่าเขา ชีวิตเขามันเหมือนกับ มันติดล็อกมันมันเป็นชะงักปักหลังอะไรอย่างเงี้ยนะมันรู้สึกว่าติดชีวิตเขาถูกติดล็อกจากการกระทำของเขาเองอ่ะแล้วเขาก้าวต่อไม่ได้ เลยรู้สึกเหมือนกับว่า ละอายใจแค่ไหนที่เขาทำกับคุณยังไงเขาต้องบากหน้ากลับมาเพื่อ หาทางมาคุยกับคุณให้ได้อ่ะอันนี้คือทิศทางที่คนคนนี้ต้องการ The Emperor เกิดขึ้น ตอนนี้เขามองว่าคุณเป็น The Emperor คุณไม่ใช่เป็นแค่ The Empress อย่างเดียวนะคุณเป็น The Emperor ด้วยคือ มีความเป็นอีโก้สูงเหมือนกับตอนนี้คุณเป็นตัวเป็นตนของตัวเองกลับขึ้นมาแล้วคุณไม่วิ่งไล่ตามเขาอีกต่อไปและเขาก็เดาทิศทางคุณไม่ได้ในขณะเดียวกัน The Emperor ก็เป็นพลังงานของเขาด้วยเช่นกันคือคนคนนี้เป็นคนที่อีโก้นะก้มหัวให้ใครไม่เป็นจุดที่ยากที่สุดคือรู้สึกว่าตัวของเขาเองอะผิดแต่เขาไม่เคยก้มหัวให้ใครไงเพราะฉะนั้นน่ะการที่เขาจะก้มหัวตาหน้าว่าเขาผิดมันเป็นเรื่องที่ ยากเออแต่คนคนนี้มันจะต้องได้รับการเรียนรู้เรื่องนี้จริงๆนะไม่งั้นนะเขาจะไม่มีทางได้คุยกับคุณแน่ๆเพราะเขาต้อง เขาต้องยอมรับการกระทำตัวเขาเองให้ได้ก่อนอะจริงไหมการเปลี่ยนแปลงการแก้ไขมันถึงจะเกิดขึ้นได้อะไรแบบเนี้ยเขาจะทำแหละยากแค่ไหนนะเขาก็จะก้มหัวให้คุณประมาณแบบนี้เพราะเขามองว่าคุณคือบ้านของเขาเขาไกรลาสเกิดขึ้นนะคะเขาไกรลาสคือบ้านของพ่อพระศิวะ เขามีความรู้สึกว่า คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างคุณคือความอบอุ่นเป็น safe zone ให้เขาคุณเคยช่วยเหลือ support อะไรเขามาตลอด เริ่มรู้สึกว่าโหคนนี้ เป็นยิ่งกว่าคำว่าบ้านบ้านเนี่ยพอเราพูดถึงคำว่าบ้านมันก็คือความสุขที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นใครเป็นอะไรจะกลับมาตายรังเราก็จะนึกถึงที่บ้าน นั่นแหละเขารู้สึกกับคุณแบบนั้นเขารู้สึกว่ายังไงก็ตามเขาต้องทวงคุณกลับมาได้ในความสัมพันธ์เนี้ยเพราะคุณน่ะคือ safe zone ทุกสิ่งทุกอย่างของเขาอะในขณะที่เขาเจอคนเยอะแยะมากมายเขาไว้วางใจใครไม่ได้เลยอะแต่กับคุณเนี่ยเขาเพิ่งเกิดการตื่นรู้อะค่ะว่าคุณคือที่สุดแล้วของเขาอะนะ ตอนนี้รู้สึกเหมือนกับว่า คิดถึงคุณก็นึกถึงบทเพลง บทเพลงที่พวกคุณเคยใช้สื่อสารซึ่งกันและกันหรือเพลงที่เขาฟังแล้วเขารู้สึกว่าเพลงนี้แหละเขาคิดถึงคุณเขาจะเปิดฟังคนคนนี้เป็นแบบนั้นตอนนี้เขาใช้วิธีการฮีลใจด้วยเสียงเพลงนะถ้าพวกคุณเคยมีบทเพลงที่เคยฟังร่วมกันก็เหมือนกับว่าเขาใช้บทเพลงที่พวกคุณเคยฟังร่วมกันมาก่อนเนี่ยเป็นตัวสื่อที่ปลอบประโลมหัวใจเขาในเวลานี้นะเพราะตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะคิดเยอะเรื่องของคุณเหมือนกันนะคะ พระอังคารเกิดขึ้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเกิดจากการที่เขาดื้อรั้นไม่ฟังใคร ดึงคนอื่นมาเยอะแยะในความสัมพันธ์และดันเป็นคน อีโก้จัดอีกมุทะลุดุดันที่จริงๆชีวิตของเขาทุกอย่างมันพังเพราะเรื่องนี้เพราะฉะนั้น <coughs> การที่เขาจะวนกลับมาในชีวิตของคุณเขาก็จะใช้วิธีนี้แหละคือ จะฝ่าฟันเข้ามาให้ได้ในทุกอุปสรรคอะไม่ว่าคุณจะกั้นกำแพงแค่ไหนอะ เขาอยากขอโอกาสจากคุณนะคะ มีความรู้สึกเหมือนกับว่า มันพลาดไปแล้วอะแต่ก็ปล่อยไปไม่ได้อะแต่ก็ก้มหัวไม่ได้แต่เดี๋ยวใดๆก็ตามนะเดี๋ยวพอเขาหายสับสนในชีวิตอะ เวลาที่เขารู้เขาต้องการอะไรจริงๆอะคนคนนี้สุดท้ายมันต้องยอมทำเพราะว่ามันจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของเขาอะค่ะ ไม่มีใครอยากเสีย the empress ไปหรอกนะเออแต่คนคนนี้เขาเสียคุณไปแล้วล่ะแต่ก็เนี่ยกระบวนการทางความคิดของเขาที่เขาอยากจะพยายามดึงคุณกลับมาในความสัมพันธ์นะคะ พอพระศิวะเกิดขึ้นเขาบอกว่านิสัยของเขาถ้าอะไรก็ตามที่ในอดีตเขาทำไม่ดีตอนนี้เขาล้างพลังงานออกหมดละ เขาไปเรียนรู้ละเขาไปใช้กรรมละตอนนี้เขารู้แล้วจริงๆอะว่าอะไรที่มันสำคัญที่สุดในชีวิตของเขาก็นี่ไง เขาเห็นว่าคุณเป็นบ้านของเขาไงเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขาอะฉะนั้นนะเขาจะตาม บ้านของเขากลับคืนมาทำไมเขาจะตามมาไม่ได้เขาจะยอมปรับเปลี่ยนทุกอย่างจริงๆนะคนคนนี้ อะไรที่มันไม่ดีคือเขาจะล้างทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ดีหมดเลย เพื่อเหมือนกับว่าจะกลับมาตามคุณไปเริ่มต้นกับเขาอ่ะ อีกครั้งอ่ะ เพราะคุณคือ safe zone คุณเป็นบ้านของเขาอะค่ะ เขารู้สึกแบบนั้น และการเริ่มต้นของเขาเขาตั้งใจว่าจะพัฒนาให้มันเป็นแบบ ไปด้วยกันข้างหน้าให้ได้และไปให้ได้เจริญรุ่งเรืองที่สุด อันนี้คือทิศทางที่คนคนนี้แอบคิดถึงคุณอยู่นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ oracle กันค่ะว่าไพ่ oracle จะสรุปว่ายังไงนะคะ สับรางนะ เมื่อก่อนเขาเป็นคนที่มากคนจริงๆ สับไปสับมาไม่เคยจริงใจกับใครนะ คบใครก็มีแต่เรื่องผลประโยชน์ทั้งนั้นเลย คนนั้นให้อย่างนี้ คนนี้ให้อันนี้ได้อะไรแบบเนี้ย สับไปสับมาสุดท้ายก็พังทั้งหมดอะค่ะ รถไฟชนกันมั่งอะไรกันมั่ง โดนจับโป๊ะแตกได้มั่ง เสียคนดีๆในชีวิตไปหลายๆคนมากนะ กว่าที่จะรู้ก็คือไม่เหลืออะไรเลยนะคะ เขาบอกว่า เขาผ่านมาหมดทุกอย่างแล้ว ไอ้สิ่งที่เขาเคยทำไม่ดีมาเนี่ย ตอนนี้เกิดการตื่นรู้ อยากจะกลับมาในชีวิตของคุณ และตอนนี้เขากำลังตั้งใจอยู่ว่า เขาจะพยายามเคลียร์ทุกอย่างเพื่อกลับมาในชีวิตของคุณ และหนึ่งในนั้นที่เคลียร์ยากที่สุดก็คือ เรื่องของการที่เขาจะต้องยอมรับตัวเอง ยอมรับความผิดตัวเอง ยอมก้มหน้าให้กับความผิด อันนี้คือการลดตัวตนของเขาในความรู้สึกของเขา เขาต้องทำตรงนั้นให้ได้นะคะ ถ้าเกิดเขากลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง ทิศทางก็คือเขาตั้งใจแล้วว่า เขาจะไม่ทำตัวแบบเดิมนะ ความเข้มงวดเกิดขึ้นหมายหมายถึงว่าเขาอะคิดเลยนะว่า เขา จะไม่ทำตัวแบบ เอ่อไม้หลักปักขี้โคลน ดึงคนนั้นที ดึงคนนี้ทีในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย ความเข้มงวดกับชีวิตของเขาก็คือเขาจะรักเดียวใจเดียวละในเวลานี้ แต่อยู่ที่ว่า คุณจะยอมให้โอกาสเขาอีกหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะ เนี่ยพลังงานพ่อพระศิวะเกิดขึ้นแปลว่านิสัยเสียๆของเขาในอดีตเขาจะแก้ไขจนหมดนะ มันเป็นการที่ไปตื่นรู้จากสิ่งที่เขาเลือกเอาไว้ในอดีตนะคะ และเขาต้องสูญเสียคุณไปอะไรอย่างเงี้ย ตอนเนี้ย คนคนนี้นะ พยายามที่จะสร้างความหวังให้กับตัวเอง สร้างความหวังที่ว่าคือเขาคิดว่าเขาอยากจะมาขอคืนดีกับคุณน่ะ present ความจริงใจออกมา เขายังคาดหวังอยู่แม้มันจะริบหรี่เต็มทีนะว่า ถ้าเกิดเขาเดินทางเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ คุณจะยังยอมรับฟังเขาอยู่ อันนี้คือทิศทางที่เขารู้สึก เพราะคุณเคยเป็น the empress ของเขาอะไรแบบนี้ค่ะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆด้วยแหละนะ ว่าเพื่อนๆอาจจะให้โอกาสคนคนนี้อีกหรือเปล่านะคะ เพราะเขาก็แสบไม่เบาเหมือนกันนะในอดีตเนี่ย ดูทรงแล้วเนี่ย คาสโนวาเลยแหละนะ ถ้าเขาเคยปิดบังอะไรคุณ คนคนนี้จะเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกความคิดทุกการกระทำของเขา ตอนนี้มันเป็นทิศทางของคนที่กลัวสูญเสียค่ะ เขากลัวสูญเสียคุณนะ พยายาม พยายามจะหาทางที่กลับเข้ามาในชีวิตของคุณให้ได้ประมาณนี้ อยู่ที่เพื่อนๆแล้วค่ะว่าเพื่อนๆใช้โอกาสเขาไหมนะ ก็จบแล้วนะคะ แรนดอมวันนี้นะ ถ้าตรงกับใครก็น้อมรับกลับไปนะคะ ไม่ตรงไม่สบายใจวางตรงนี้ดูเป็นความบันเทิงนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้บ๊ายบายค่ะ ราตรีสวัสดิ์นะคะ